สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Seven Deadly Sins หรือว่า เจ็ดบาร์ผมนะ วันนี้พิเศษหน่อยปกติ
用意スタート。
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนึงเดี๋ยว <laughs> ขอปิดคลิป VTuber แป๊บ วันนี้จะมาเล่นเกม Seven Deadly Sins ที่ผมไม่ได้เล่นนานผมนะ ตั้งแต่เกมเปิดใหม่เลยก็ว่าได้มั้งเออผมไปลองเล่นมารอบหนึ่งตอนช่วงเกมเปิดใหม่แล้วก็ไม่ได้เล่นต่ออีกเลยผมนะ ตอนนี้กลับมาเล่นเพราะอะไร เพราะว่ามัน co กับ Attack on Titan นะผมนะ ถ้าเกิดทุกท่านติดตามช anel ผมท่านก็รู้ว่าผมชอบ Attack on Titan มากขนาดไหนผมนะ ดังนั้นวันนี้มันมี collab กับ Attack on Titan แล้วก็มีกาชากับ Attack on Titan แล้วก็มีตัว Attack on Titan ให้เล่นด้วยเว้ย คือผมก็สารภาพนะว่าหลังจากที่ผมเล่นไปช่วงที่เกมเปิดใหม่ๆ ผมก็ไม่ค่อยอิน ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นต่ออีกเลยเลเวลผมยังแปดอยู่เลยผมนะ แทบไม่เล่นต่อเออ คือผมไม่ค่อยเป็นแฟนอนิเมะเจ็ดบาปด้วยแหละ ผมไม่เคยดูก็เลยไม่อินนะ แต่ว่าตอนนี้มัน co กับ Attack on Titan แล้วมีตัว Attack on Titan มาที่ทำได้สวยมากผมนะ ฉากต่อสู้อะไรที่อย่างอลังการ มีเนื้อเรื่อง Attack on Titan ด้วยนะ ใครสนใจก็ไปเล่นด่านลองดูได้ผมนะ ผมก็เลยอยากจะมาลองเปิดเว้ย เปิดกาชา Attack on Titan ครับผมนะ จะมีอะไรบ้างมาดูกันนะผมนะ โดยตัวที่มาในเกม เจ็ด บาปจาก Attack on Titan ก็คือเอเลน มิกาซาและก็ลีไบครับผมนะ โอเค ถ้างั้นก็มาดูกันว่าแต่ละตัวทำได้ประมาณไหนดูผมนะ rate drop จะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า กูจะเปิดได้ไหมล่ะ <laughs> นะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ รู้สึกว่าเกมนี้ถ้าเกิดเปิดครบ สามร้อย แต้มจะได้ เอ เอ็น อาร์ การันตีใช่ไหม คืออันนี้มันบอกชัดเจนไงว่าท่านต้องเปิดไปถึงเท่าไหร่แล้วมันจะได้ เอ เอ็น อาร์ แน่ๆตรงนี้ ผมมี สามสิบ เพชร กูจะเปิดได้ไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เปิดได้ไม่ได้ ยังไงผมได้ตัว Attack on Titan แน่ๆหนึ่งตัว ภายในวันนี้ จะเพราะอะไรเดี๋ยวค่อยบอกอีกที แต่มาดูความสามารถแต่ละตัวก่อนผมนะ ตัวแรกเลยก็มิคาซาแอคกามันครับผมนะ มีความสามารถดาบอันแรกสร้าง damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีศัตรูหนึ่งรายทำให้เลือดไหลครับผม แล้วก็ท่านี้สร้าง damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดทั้งหมดเลยใช่ไหม แล้วก็ลงทันติดลงทันด้วย สร้าง damage เพิ่มเติมโอเค คือผมต้องบอกก่อนนะว่าเกมนี้อัปเดตไปเยอะมากตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ผมเล่น ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมไม่เข้าใจระบบอันไหนยังไงก็อย่าได้แปลกใจไป เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาเล่นแบบไม่รู้เรื่อง กลับมาเพราะ Attack on Titan อย่างเดียวล้วนๆเลย บอกตามตรง <laughs> นะ ถ้าไม่ตายเพิ่มตั้งแต่พื้นฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาสาม turn และสร้าง damage อ๋อก็คือคุณเธอจะตีแรง โอเค ต่อไปก็หลีใบครับผมนะ ท่าแรกก็คือโจมตีหนึ่งลาย เพิ่ม damage critical สองเท่า ถ้าติดคีนี่คือจะแรงมากครับผมนะ แล้วก็ท่าสอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศัตรูทั้งหมด ฟื้นฟูพลังชีวิตที่ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกิด critical ติดคีแล้วได้เลือดเพิ่ม ดูดเลือดได้ แล้วก็ท่าไม้ตายถอน effect buff และตั้งท่าศัตรูหนึ่งลายสร้าง damage หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ คือปลดหมดใช่ไหม และดูเก่งครับผมนะ จะว่าไปแต่ตัวก็มีความสามารถ passive นี้ด้วยใช่ไหม เมื่อพวกพ้องถูกโจมตีเพิ่ม stat ทั้งหมดของอัศวิน สามเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกครั้งเลยเหรอ ก็คือทุกครั้งที่เพื่อนโจมตีจะได้เพิ่ม stat สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ ครั้งก็คือสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ เป็นตัว sup ที่ดีมากเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย <laughs> ผมคิดถูกป่ะ เออ เมื่อโจมตีสะสมพลังชีวิตเหลือต่ำสุดจะเกิด critical โอ้ ถ้าเกิดว่าเลือดศัตรูโจมตีตัวที่น้อยสุดก็คือจะติดคีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะแรงมากเลยเนี่ย งั้นเราต้องคอยเล็งตัวเลือดน้อยไว้ผมนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเอเลนครับผมนะ ตัวที่ผมไม่สนมากที่สุด แต่ว่าเก่งนะ <laughs> คืออยากได้วิกษาไว้ก็รีใบ แต่ว่าเอเลน ก็ลองดูนะ ท่าแรกก็ damage ดุนๆครับผมนะ ศัตรูหนึ่งตัว ท่าสองสร้าง damage ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดไม่มีอะไรมาก ส่วนท่าไม้ตายนี่น่าสนุกมากผมนะ เพราะว่ามันสามารถเป็นท่าที่เปลี่ยนร่างเป็นไททันได้ เพิ่มความสามารถโจมตีป้องกันพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ เวลา ห้า turn และลดความสามารถด้านโจมตีศัตรูทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลา หนึ่ง turn อืม คือตอนเปลี่ยนร่างคงเล่นสนุกน่าดู เอกลักษณ์นี่เพิ่ม damage ที่สร้าง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเกตไม้ตายอัศวินหนึ่งจุด โอเคผมเนี่ย ไม่ค่อย get เท่าไหร่ <laughs> แต่ก็โอเคมาจะมาลองเปิด ผมมีเพชร สามสิบ เพชรลองสุ่ม ดูว่าจะได้ไหม ตัวไม่ได้ แงอยู่แล้วเปล่า <laughs> rate drop แม่งแย่ขนาดนี้ ศูนย์จุด มันก็ มันก็ไม่เชิงแย่ แต่มันก็แบบโห ก็ ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นการระดับสูงสุด เอ เอส อาร์ ใช่ปะล่ะเออ ตอนนี้ตัว เอ เอส อาร์ ที่ผมมีนี่ก็แทบไม่มีเลยมั้ง เออจะว่าไปก่อนอื่น ถึงแม้ว่าท่านจะเปิดเกลือหรืออะไรก็มีปัญหาผมนะ ขอแค่ login มาช่วงนี้ถ้าจะได้ตัวเอเลนเล่นฟรีมา เออ สามารถเล่นเอเลนฟรีได้ครับผมนะ ผมนี่ train เต็มอย่างไว <laughs> ไม่เป็นไรครับผมนะ ถึงแม้ว่าท่านจะเปิดไม่ได้ ยังมีเอเลนฟรีให้เล่น แต่ก็อยากได้ตัวอื่นนะ โอเค งั้นเราก็มาเริ่มเปิดกันเลยไหม Let's go เลยก็แล้วกันมา ลองเปิดดู ใจจริงอยากได้ทั้งสามตัว แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ถ้าผมไม่เปย์มันเป็นไปไม่ได้ <laughs> ถ้าไม่เปย์แบบหนักๆมากๆ มันน่าจะเป็นไปไม่ได้ มา แอนิเมชันอะไรก็ไม่รู้ลืม อะไรมันเกิดอะไรขึ้นจะดีไหม ผมไม่รู้ แต่ลองดู ตูม โอ้ย โดนตบล่วงอย่างนี้น่าจะไม่ดี โอ้ย กูปลิวไปปลิวมา กูจะได้อะไรไหมเนี่ย ปลิวขนาดนี้ อย่า มา ดึง ฟาด จ้า ชนะดีว่าโอ้โหแม่งเพิ่มพลังมาเน่กูเกลือแน่นอนเลยถ้าขึ้นแบบนี้เวนครับ <laughs> โดนตบล่วงสักขนาดนี้ ไม่มีลุงเลยใช่ไหม โอเคเหลืองแรก โอ้ตัวใหม่ผมนะนี่คริสเจริโก้ปะเนี่ย ใช่ไหมเออคริสเจริโก้ตอนถอดเกราะโอเคโอเค เกมนี้จำได้อยู่ตัวเดียว เจริโก้ <laughs> เพราะชื่อเหมือนนักมวยปั้มที่ผมชอบ มีแบบโคตรธรรมดาโหโคตรเกลือกาชาแม่งโอ้ย ตัวไรนี่ อืมโอเค นี่อะไร แต่ไม่มีปัญหาผมนะยังไงวันนี้ผมได้ Attack on Titan ตัวหนึ่งแน่ๆโอ้ได้เจริโก้ตัวนี้อีกตัวนึงแหละ เราอาจจะต้องใช้ วิธีการบังคับได้ โชคดีที่มันไม่ได้แย่ เออ มันไม่ได้แย่อย่างที่ผมคิดเป็นไรที่รู้สึกอิจฉาแฟนเกมนี้มากเพราะเกมอื่นไม่มี เกมกาชาอื่นที่ผมเล่นแม่งแทบไม่มีโอ้เจริโก้ตัวนี้ที่ผมมี โดยรวมแล้วได้ เอส อาร์ ล้วนผมนะพวกนี้ซ้ำหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเค <laughs> ก็คือ อ๋อมันคือจำนวนเพชรที่ใช้ถ้าใช้ครบสามร้อยได้ เอส อาร์ แน่ๆใช่ไหมโอเค ได้ เอส อาร์ แน่ๆแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นไททันหรือเปล่าผมนะแต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ ไม่ต้องคิดมากเพราะว่าเกมนี้มันมี แพ็กเกจ <laughs> เราจะพึ่งการเปย์ใช่ไหมจัดไปเด้เออ คือผมเห็นแพ็กเกจนี้แล้วผมนี่แบบโอ้ ทำได้ยังไงเกมอื่นไม่เคยมีครับผมนะ เป็นแพ็กเกจที่เดี๋ยวขอดูก่อน ไหนอยู่ตรงไหน ผมเลื่อนเลื่อนหาดูแล้วก็เจออันนี้ครับผมนะซึ่งผมอาจจะแนะนำทุกท่านที่เป็นติ่งไททันแล้วอยากจะได้แบบแน่ๆมาครับผมนะก็คือแพ็กเกจนี้นั่นเองครับผมนะแพ็กเกจการันตี เอ เอส อาร์ ผ่านพิภพไททันครับผมนะราคาเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทที่จะได้เพชรสามสิบแล้วก็ตั๋วการันตีได้ Attack on Titan ตัวละครแน่ๆหนึ่งตั๋วครับผมนะแต่จะสุ่มเอาว่าจะได้ตัวไหนผมนะนี่เห็นไหมได้อันนี้แล้วก็ตั๋วนี้ซึ่งตั๋วนี้นะอัตราก็คือสามตัวนี้ อย่างละ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะสามตัวนี้ท่านมีสิทธิ์ได้หนึ่งตัวแน่ๆผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้ผมได้แน่ๆหนึ่งตัวไม่ว่าจะเป็นตัวไหนครับผมนะ แล้วราคามันแค่เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทในการได้ตัวหน้าตู้กาชานี่ผมว่าแหลมมากกาชาเกมนี้นี่มันดีนะเกมอื่นนี่โดคังเงี้ย หรือว่าจะ เค โอ เอฟ เงี้ยไม่มีอะไรแบบนี้นะมันอาจจะมีแต่มันไม่ถูกเท่านี้ <laughs> มันจะมีการตีได้แต่ว่าราคานี่โห สามสี่พันขึ้นไปอันนี้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทได้ไททันแน่ๆผมอาจจะไป เออดังนั้นทุกท่านจะได้เห็นผมได้ไททันแน่ๆครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองเปย์เลยก็แล้วกันมามาดูซิว่าจะได้ไททันตัวไหน เรียบร้อยครับผมนะดูในกล่องจดหมายอยู่ไหน gift box เย่เอามา ได้มาแล้วครับผมนะ เฮ้ <laughs> โอเคผมเมื่อได้มาแล้วเราก็มาการันตีกันเลยผมนะเป็นอะไรที่แหลมมากเลยอะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะซื้อได้แค่ครั้งเดียว ดังนั้นอย่าหวังว่าจะซื้อสามใบเพื่อหวังเอาจริงๆมันก็สุ่มทุกครั้งอะถ้าอาจจะได้ตัวซ้ำก็ได้ผมเนี่ยแต่ท่านมีโอกาสที่จะสามารถได้ตัวไททันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็วัดดวงกันไปเลยว่าท่านจะได้ตัวอะไรอะไรแบบนี้ ผมขอเช็คอีกทีเพื่อความมั่นใจมันจะมีแพ็คนี้ ที่เป็นตั๋วแบบว่าไม่การันตีนะ แต่แล้วคือมันแพงกว่าด้วยพันสองสองพันห้า เออ นะมีอยู่แค่แพ็กเกจเดียวที่ผมจัดมา ก็ make sense อยู่จะทำทำไมมันเยอะเออผมเข้าใจแต่ไม่เป็นไรมางั้นเราก็มาเปิดกันเลยผมนะ ในกาชาตรงนี้ผมนะใช้ตั๋วได้แน่ๆหนึ่งตัว เอ๊ะหรือว่าจะ multi ก่อน multi ก่อนดีกว่า ได้พิเศษมาสามสิบอันลองเปิดอีกทีดูเผื่อฟลุกได้อะไรอย่างนี้ ไม่ได้หรอกสอง multi แม่งไม่ได้หรอกไม่ต้องหวังอะไรมาก ไม่แน่อาจจะฟลุกได้ เอส อาร์ แต่อาจจะไม่ใช่ไททันอะไรแบบนี้เออใครจะรู้ลองดู rate drop มันแบบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านเออ มันจะได้เออ มา นี่กูโอ้ ผมว่าผมได้ของดีว่ะเปลี่ยนร่างว่ะนี่ไงล่ะอะไรรอบนี้กูไม่ปิวบีทเอาแล้วผมนะโกรธแล้วนะกูอยากได้ เอส อาร์ บีท <laughs> ยิงทำไม ฮะต้องเปลี่ยนร่างอย่างนี้อืมไอของแค่นี้เนี่ยนี่แหละฟาดแม่งเลยตูมอะไรโอ้มันเพิ่มพลังอย่าไปกลัวเอ้ามึงก็แพ้อยู่ดีอะเนี่ยอุตส่าห์เปลี่ยนเอาโอ้อย่าพี่กล้ามาช่วยแล้วโอ้โหบอลเก่งกี่วะเนี่ย เค มาพี่กล้าแม่งแลดูเก่ง มันก็น่าจะเก่งอะไรในเรื่องโอ้โห ดีขนาดนี้เท่าไหร่ อู้สองสีลุง ข้าวบอดแหวนสองสีลุงดวงโคตรดีโอ้ แต่นี่ใครวะ นี่คือโคตรดวงดีเลยใช่ไหมเอาแล้วผมนะสองสีลุงทำเล่นไป หนึ่งในนั้นจะมีไททันด้วยหรือเปล่า โอเคนี่ผ่านไป สองสีลุงเลยนะเว้ยผมว่านี่ผมโคตรดวงดีเลยนะ แต่ผมไม่ได้คาดหวังว่าสีลุงมันจะเป็นไททันอะไรหรอก ผมรู้ว่าแม่งยากดังนั้นเราจะไม่ ไม่พยายามคิดว่าจะได้ สีเหลือง
バイバイ。
โชว์นิ้วกลางมันหน่อยนิ้วชี้นิ้วชี้ <laughs> แลดูเก่ง โอเค แต่ท่านก็บอกได้นะว่าตัวที่ผมได้มาเก่งเปล่าผมไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ตัวสีลุงที่ได้มาตัวแรกผมได้สองตัวด้วยนะคืออันแรกไม่ได้อะไรเลยแต่รอบนี้ได้ถึงสองตัว โอเค อืมหัวหน้าสเลเดอร์ สีลุงอีกตัวมา อู้ได้เอเลน What the fuck ได้เอเลนจากการเปิดธรรมดาเอาดิเฮ้ย เฮล ทำให้ผมคิดแล้วว่าตอนกูเปิดตั๋วกูได้เอเลนเพิ่มแน่เลยเพราะว่าดวงถูกใช้กับการเปิดธรรมดาไปแล้วแม่งต้องได้ตัวซ้ำแน่เลยแต่เกมนี้ได้ตัวซ้ำมันก็ไปอัปเกรดอะไรได้ใช่ไหม ตอนแรกดีใจสักพักก็เริ่มคิดชิบหายแล้วถ้างั้นตั๋วที่ตูได้มาแม่งอาจจะได้เอเลนวะนี่ถ้าฟุกได้มิคาสะหรือรีวายนี่ผมจะเล่นเกมนี้ยาวๆเลยโอเคมีที่ไหนอะ <laughs> ไม่หรอกไม่ต้องมาโม้กรูไม่ต้องมาโม้กรูได้แค่เอเลน แต่ไม่งั้นผมมีตั๋วฟรีอ่ะ ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ตัวแถวในท่านจานนี้ เพราะตูเริ่มคิดแล้วว่าถ้าตูเอาตั๋วไปไม่ต้องได้ตัวซ้ำแน่เลยแต่ถ้าได้มิกาสะรีวายเนี่ยจะได้อยู่ยาว <laughs> ผมไม่คิดว่าไม่หรอกผมไม่มองโลกในแง่ดีขนาดนั้น ไม่ต้องเกลือแน่นอน มันไม่เกลือหรอก แหม รีวายหรือมิกาสะก็ได้ตอนนี้เพราะเอเลนได้มาแล้วโห เอามา อย่าอย่างนั้นอย่างนี้ จัดมาเลย ฮ่า แต่แบบโหผมได้โคตรดีเลยใช่ไหมแอนิเมชันนั้นน่าจะออกโคตรยากใช่ไหมสำหรับคนที่เป็นแฟนเกมนี้อยู่แล้ว มาแลดูอลังการงานสร้างอ่ะ อันนี้แอนิเมชันเป็นยังไงก็ช่างครับผมนะเพราะว่ามันการันตีโอ้ยอีกแล้วเหรอเออ ก็มาลองดูกันว่าจะประมาณไหน อือหือ อย่าปิ้ว อุ้ยรอบนี้ชนะอืมโอเคด้วยตัวเอง ดีวายหรือมิกาสะ come on come on รีวายหรือมิกาสะ come on come on กูว่าแล้วกูผมบอกแล้วผมบอกแล้วไม่ได้ตัวซ้ำ อ่าผมบอกแล้วไม่ได้ตัวซ้ำอ่า กูว่าแล้วกูบอกแล้วกูบอกแล้วผมบอกแล้วใช่ไหมท่านแต่ว่ามันก็ไม่ต่างกันนะเนาะถึงผมไม่ได้ตรงนั้นผมก็มา ตรงนี้อยู่ดีแต่แบบก็อย่างผมบอกไปผมอยากได้มิกาสะรีวายมากกว่าเอเลนและตัวก็ได้เอเลน เป็นซะอย่างนี้ ดีผมนะ เอาไปทำอะไรได้เนี่ยเนี่ย ส่งไปครั้งหนึ่งไม่มีแล้ว ตั๋วไม่พอมันจะหาตั๋วแบบนี้ได้จากไหนอีกอะ <laughs> แม่เอ้ย เสียดายอยากได้มิกาสะหรือว่ารีวายแต่เอเลนน่าจะได้สนุกอยู่เวลาได้ทำให้ตายเปลี่ยนร่างได้ใช่ไหม ได้มาแล้วครับผมนะ ตอนนี้เอเลน ไหนขอดูหน่อยดิ เอเลน เอส เอส อาร์ ครับผมนะ อืม แล้วก็คนนี้ คนนี้ใคร อย่างน้อยรู้จักชื่อหน่อยก็ดีเหมือนกัน ใครเอ่ย อดีตศักดิ์สิทธิ์เดลเดร เป็นสายปั่นป่วนหรือไงเนี่ย อืมฮึ ท่าสองอะไร มอยเฟกยั่วยุให้แก่พวกพ้องหนึ่งรายพลังหนึ่งเทอมก็สามารถได้พลังชีวิต <laughs> คือ buff ให้พวกตัวเองว่างั้น แล้วก็ท่าไม้ตาย อืม ทำให้เพิ่มเกรดไม้ตายไม่ได้หนึ่ง turn เป็นการขัดขวางการใช้ท่าไม้ตาย โอเคผมเนี่ย แต่ผมได้เอเลนมา ท่าไม้ตายใช่ไหม เออ เมื่อเราได้นี้มาสามารถปลดล็อกท่าไม้ตายได้ผมนะ แปลเป็นไททัน ก็คือเพิ่มความสามารถทั้งหมดปะ เพิ่มความสามารถทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมเนี่ย โอเค <laughs> เสียดายได้ตัวซ้ำไป มันเหมือนความเกลือในความไม่เกลือ ผมบอกไม่ถูก แต่ก็โอเคไว้เท่านี้แล้วกันนะผมนะ นั่นคือการสุ่มกาชา Attack on Titan Co-op กับ เจ็ดบาปครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามผลงานที่ผมนะ ถ้าเกิดใครอยากเห็นผมเล่นเกมนี้ต่อก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อน Goodbye มอย Good night พิว